ส่งถึงแปลงมันลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิ รอบนี้สั่งเป็นรอบที่สามก็ตั้งแต่สั่งยิปซัมตัวเป็นถุงธรรมดาจำนวนประมาณห้าตันตั้งแต่รุ่นนั้น รอบที่สองก็สั่งจำนวนสิบตันหนึ่งสิบล้อ รอบนี้ขอสามสิบตันเลยครับมาเป็นสองสิบล้อเลยครับก็จะมียิปซัมสามสิบตันปูนน้ำถังสองร้อยลิตรจำนวนสองถังปีนี้ปรับปรุงเพิ่มอีกประมาณหกสิบไร่แบบเต็มๆเลยครับรอบนี้ลูกค้าบอกว่าไม่รอแล้วครับปีหน้าจะรวยแล้วราคามันดีมากจังหวัดชัยภูมิสี่บาทกว่าทำก่อนรวยก่อนครับขอบคุณมากลูกค้าที่ไว้วางใจดวงเกษตรทำดีปรับปรุงบำรุงดินตามแนวทางท่านอาจารย์ภาช่างเหล็กไม่มีคำว่าขาดทุนทำก่อนรวยก่อนสนใจสั่งซื้อปูนน้ำอัลตร้ากรีนยิปซัมเกษตรทำดีเทอร์โบซีชนิดเข้มข้นสอบถามรายละเอียดโทรมาปรึกษาได้ครับมีงบเท่าไหร่ยินดีให้คำแนะนำทำตามงบที่ต้องการได้เลย
สั่งจริง ส่งจริง ของมีพร้อมส่งทั่วประเทศ